หัวข้อ ความผิดแผกแตกต่างกัน ระหว่างตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ กับภิกษุผู้ปัญญาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย ถึงแม้ภิกษุจะเป็นพระอรหันต์ผู้เลิศทางปัญญาก็ตาม ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครรู้ให้มีคนรู้ ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าว ให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้ว ตถาคตเป็นผู้รู้มรรค เป็นผู้รู้แจ้งมรรค เป็นผู้ฉลาดในมรรค ภิกษุทั้งหลาย ส่วนสาวกทั้งหลายในกาลนี้ เป็นผู้เดินตามมรรค เป็นผู้ตามมาในภายหลัง ภิกษุทั้งหลาย นี้แล เป็นความผิดแผกแตกต่างกัน เป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน เป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกัน ระหว่างตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ กับภิกษุผู้ปัญญาวิมุตติ